สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP UPDATE ค่ะกลับมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมอยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทางช่อง YouTube ที่ RMUTP LIVE ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราหยิบยกนำมาเล่าให้ฟังกันค่ะก็ยังคงเป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมนะคะที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรานำมาเล่าให้ฟังกันเช่นเดิมค่ะสำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะมาดูกันที่การจัดแสดงอาหารไทยในงานโปโลการกุศลไทยโปโลโอเพ่น 2024 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ โดยคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะโดยสาขาวิชาอาหารและโภชนาการนะคะได้มีการจัดแสดงแล้วก็จัดเลี้ยงอาหารและขนมไทยในงานโปโลการกุศลไทยโปโลโอเพ่น 2024 จะเป็นการแข่งขันกีฬาขี่ม้าโปโลนะคะชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะได้แก่ข้าวบุหรี่ค่ะมีกรอบเสวยสวรรค์ขนมลูกชุบมะกรูดแช่อิ่มลอยแก้วแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่แห้งโบราณค่ะโดยมีอาจารย์บุญยนุชผู้ระหงนะคะจัดข้าวบุหรี่อาจารย์เปรมรพีอุยมาวีระหิรันค่ะจัดทำมะกรูดแช่อิ่มลอยแก้วนะคะอาจารย์ศิวกรตลับนาค และอาจารย์ดร.จักกฤษทองคำนะคะจัดทำหมี่กรอบก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่แห้งโบราณแล้วก็ขนมลูกชุบนะคะสำหรับการนี้ก็จัดขึ้นที่บรีกิมคันทรีคลับพัทยาค่ะไปต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะมาดูกันที่การจัดกิจกรรม โครงการสร้างนักบัญชีคุณภาพรุ่นใหม่ค่ะเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่นักภาษีอากรระดับปฏิบัติการค่ะ สาขาวิชาการบัญชีนะคะจากคณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนครค่ะได้มีการจัดโครงการสร้างนักบัญชีคุณภาพรุ่นใหม่เตรียมความพร้อมเพื่อก้าวสู่นักบัญชีอากรระดับปฏิบัติการโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัตนวลีไม้สักคณบดีคณะบริหารธุรกิจนะคะเป็นประธานในพิธีเปิดดร.สุภัตราอภิชัยมงคลค่ะหัวหน้าสาขาวิชาการบัญชีเป็นผู้กล่าวรายงานนะคะสำหรับโครงการนี้ค่ะก็จัดขึ้นมาเพื่อเป็นการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาให้กับนักศึกษาสาขาวิชาการบัญชีค่ะที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาแล้วนะคะให้ได้เป็นบัณฑิตที่มีความรู้มีความเข้าใจ แล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติงานด้านบัญชีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในโอกาสนี้ค่ะได้รับเกียรตินะคะจากคุณดุรณีสุขโชคสุวรรณนะคะผู้อำนวยการ Tech Skill Academy ค่ะคุณอัครวัฒน์ระวีชชานนท์นะคะที่ปรึกษา Tech Skill Academy เป็นวิทยากรบรรยายค่ะในหัวข้อการวางแผนภาษีอากรที่ห้องประชุมอาภากรเกียรติวงศ์ชั้น 6 อาคาร 90 ปี คณะบริหารธุรกิจศูนย์พาณิชยการพระนครค่ะ มาติดตามข่าวกันต่อนะคะที่ข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะที่มีการจัดอบรมนะคะในหัวข้อการผลิตสื่อเชิงสร้างสรรค์ในยุคโซเชียลมีเดียบูมค่ะ ทุกวันนี้นะคะเรียกได้ว่าโซเชียลมีเดียมีผลต่อการใช้ชีวิตของหลายๆคนมากๆเลยนะคะบางคนนะคะให้ความสนใจกับสื่อโซเชียลมีเดียแล้วก็สื่อโซเชียลมีเดียเองก็ถือได้ว่าเป็นสื่อหลักๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการติดตามข่าวสารต่างๆหรือว่าการช้อปปิ้งซื้อของต่างๆนะคะสื่อโซเชียลมีเดียก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในยุคปัจจุบันค่ะโดยสาขาวิชา Media Production Technology ค่ะก็เลยมีการจัดโครงการสร้างเยาวชนนักสื่อสารมวลชนดิจิทัลค่ะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อการผลิตสื่อเชิงสร้างสรรค์ในยุคโซเชียลมีเดียบูมที่วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการค่ะกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็จะมีคณาจารย์ประจำสาขาวิชาเป็นวิทยากรในการฝึกอบรมมีการแบ่งการอบรมเป็นหัวข้อย่อยนะคะประกอบไปด้วยหัวข้อการใช้เสียงในการผลิตค่ะโดยดร.ดารณีธัญสิริค่ะ และอาจารย์กนิกาโตมีนานะคะหัวข้อเทคนิคการสร้างภาพค่ะโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์มาโนชรักไทยเจริญชีพและผู้ช่วยศาสตราจารย์พงกฤษพละเลิศค่ะหัวข้อการเขียนบทนะคะก็จะเป็นอาจารย์เกรียงไกรพัฒนกุลโกเมศค่ะและอาจารย์ทิติพงศ์สุทธิรัตน์นะคะแล้วก็ยังจะมีการแบ่งกลุ่มนะคะฝึกปฏิบัติการผลิตสื่อเชิงสร้างสรรค์ในยุคโซเชียลมีเดียบูมนำเสนอผลงานนะคะแล้วก็มีการให้ข้อเสนอแนะเพื่อเป็นการแนะนำพัฒนาผลงานในอนาคตอีกด้วยค่ะ ทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะมาดูข่าวจากทางคณะศิลปศาสตร์ค่ะที่มีการจัดสัมมนาขึ้นมานะคะในหัวข้อ English Language Proficiency The Must Have Passport for Career Success ค่ะโดยสาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากลนะคะคณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนครค่ะได้มีการจัดสัมมนานะคะในหัวข้อ English Language Proficiency The Must Have Passport for Career Success ค่ะ สำหรับจุดประสงค์นะคะของการจัดโครงการในครั้งนี้นะคะก็เพื่อที่จะให้เด็กๆน้องๆนักศึกษานะคะได้มีความตระหนักแล้วก็ได้เห็นประโยชน์ของการใช้ภาษาอังกฤษในงานอาชีพทักษะภาษาอังกฤษนะคะที่สำคัญเพื่อให้ประสบความสำเร็จในการทำงานค่ะแล้วก็ปัญหาอุปสรรคทางภาษานะคะในการทำงานพร้อมทั้งแนวทางการแก้ไขด้วยสำหรับการสัมมนาในครั้งนี้นะคะได้รับเกียรติจากวิทยากรจากหน่วยงานชั้นนำในหลากหลายวงการด้วยกันค่ะได้แก่คุณพุทธรักษ์ประชากิจบำรุงค่ะ Head of Talent Manager Asia Pacific บริษัท ซีวา โลจิสติกส์ ไทยแลนด์ จำกัดค่ะอาจารย์กฤณภัทรอากาศวิภาคค่ะ Head of Trilingual Program นะคะจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรมัธยมคุณณัฐนภัสโตพันธ์ค่ะนักวิเทศสัมพันธ์ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองและคุณดอกรักนภารุ่งโรจน์ค่ะ M Club Lounge Better Supervisor จาก Bangkok Marriott Marquis Queen Park ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของรายวิชาสัมมนาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากลสำหรับนักศึกษาชั้นปีที่3สาขาวิชาภาษาอังกฤษนะคะสอนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เจนตาแก้วลายสำหรับน้องๆนักศึกษาสาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากลนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครที่ฝนได้รวบรวมนำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้นะคะผ่านทาง YouTube RMUTP Live เช่นเดิมเลยวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ